ร้อนไหมเนี่ยร้อนนะ อุ้ยฟูมาก เนื้อละเอียดมาก โอ้ยเจ็บใจไม่หาย เคราะห์ซ้ำกรรมซัด ตอนออกไปซื้อผงฟูก็ไม่มี เอารถยนต์มาเก็บที่บ้าน เอามอเตอร์ไซค์ออกไปฝนตกอีก พอผงฟูมาปั๊บ เครื่องปั่นพังนะอร่อยไหม อร่อย อุ้ยลูกบอกอร่อย แสดงว่าผ่าน นี่หมูยอของฉัน มาตำส้มตำสวัสดีวันนี้เราจะทำทุกคนเห็นที่ปกคลิปเราใช่ไหมคะ เราจะทำหมูยอให้เด็กกิน เด็กอะชอบกินหมูยอไก่ยอมาก เออวันนี้เราทำไก่ยอไม่ใช่หมูยอ แล้ววัตถุดิบก็จะมีผงฟูเป็นส่วนประกอบหนึ่งอย่างที่เราขาดไปเราก็ต้องเอาไปซื้อ เดี๋ยวไปแวะ กินกาแฟก่อน เดี๋ยวจะพาไปดูร้านประจำที่ แวะบ่อยๆนะคะ ไปเจอกันค่ะ ถึงแล้วทุกคนเดี๋ยวเราไปซื้อกาแฟแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ และนี่ก็คือกาแฟที่เรา ชื่นชอบที่สุดก็คือเมกาโน่นะ เมกาโน่ของเราก็คือจะไม่หวานเลย ร้านนี้ก็คือ the best ในใจตลอด อ่ะเดี๋ยวเราไปซื้อผงฟูกัน ไม่ได้ที่ไหนหรอกก็เซเว่นนี่แหละ เพราะว่าไหนๆก็ออกมาซื้อกาแฟซื้อผงฟูแล้วก็จะมาหาซื้ออย่างอื่นด้วย ทุกคนเซเว่นที่เรามาไม่มีผงฟูก็เลยเดี๋ยวจะไปหาที่ร้านค้าที่หมู่บ้านเราน่าจะมีมี เราคิดว่าน่าจะมีเออ เดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะได้ผงฟูหรือเปล่า เพราะว่าของอะเตรียมไว้หมดแล้วว่าแล้วถ้าไม่ทำวันนี้ก็คือก็ต้องแพ็คของแล้วก็ยัดเข้าตู้เย็น ขอให้มีนะจ๊ะ เหมือนเคยซื้อจริงๆร้านหน้าหมู่บ้านเราอะ
ในที่สุดเราก็ได้ผงฟูมาแล้ว อันนี้ก็จะเป็นส่วนผสมทั้งหมดที่ใส่ไปในวันนี้ อย่างแรกเราก็ใส่เนื้อไก่ลงไปเลย อันนี้แหละก็เป็นเครื่องปั่นเจ้าปัญหาของเราเอง มันไม่ใช่เจ้าปัญหาหรอก แต่เราอะเป็นตัวปัญหาของมัน ที่จริงมันไม่ได้เสียนะทุกคน ตอนแรกเราคิดว่าเออมอเตอร์พังหรือเปล่า เราปั่นนานไปไหม เราปั่นไม่ถึงหกสิบวินาทีแล้วมันก็หยุด แล้วมันก็ปั่นไม่ได้อีกเลยทุกคน
เดี๋ยวต้องย้ายจากอันนี้มานี้นะ เพราะว่า เครื่องนี้ พังไปแล้วไม่รู้ว่าเครื่องนี้ใช้ได้เปล่า
เดี๋ยวเรามาปั่นไก่ต่อแป๊บหนึ่งนะ พอปั่นละเอียดแล้วนะ เราก็ใส่เครื่องปรุงทุกอย่างที่เรามีอยู่ลงไปเลย ไม่มีการไล่เรียงเครื่องปรุงใดๆทั้งสิ้น มีอะไรเท่าไหร่ใส่ไปให้หมดนะจ๊ะ ทำออกมารสชาติค่อนข้างเข้มข้นเลยทีเดียว ถ้าใครอยากให้รสชาติแบบเบากว่านี้ก็ลดซีอิ๊วขาวหรือว่าลดผงปรุงรสได้นะเฟิร์มว่าสูตรนี้เป็นอะไรที่เพิ่มรสได้แล้วก็อร่อยด้วย
คอน ถึงจะปั่นแล้วแต่ว่ามันเป็นเครื่องปั่นที่เดี๋ยว ไม่น่าจะเข้ากัน เดี๋ยวเรามา จัดการ นวดอยู่ข้างนอกนี่แหละ เนื้อละเอียดมาก โอ้ยเจ็บใจไม่หาย เคาะซ้ำกำซัด ตอนออกไปซื้อผงฟู ก็ไม่มี เอารถยนต์มาเก็บที่บ้าน เอามอเตอร์ไซค์ออกไปฝนตกอีก ดีนะได้ผงฟูมา พอผงฟูมาปั๊บ เครื่องปั่นพัง แล้วใบเสร็จก็หายไม่รู้ว่าจะเคลมได้ไหม
ขอแถลงการเครื่องปั่นนะทุกคน มันไม่ได้พัง เราอะใช้ไม่เป็นเอง ตรงมอเตอร์กับตรงแท่นที่ปั่นอะมันประกบไม่เข้ากัน มันก็เลยไม่ปั่นให้แค่นั้นเองทุกคนตอนแรกที่มันปั่นได้อาจจะเป็นเพราะมันประกบเข้ากันดีแล้ว
ตอน เดี๋ยวเอาไปพัก
แต่พอแบบ
ในตู้เย็น
เราปั่นไปเนื้อไก่มันหนืดใช่ไหม มันก็แบบเหมือนมันเผยอขึ้นนิดนึง มันก็เลยทำให้เครื่องหยุดทำงาน เดี๋ยวจะต้องหาเมนูที่ใช้เครื่องปั่นตัวนี้เพื่อแก้ตัวให้หน่อนนะจ๊ะ ให้แก้ตัวให้ตัวเองนี่แหละ
เดี๋ยวเราเอาไปแช่ตู้เย็นประมาณ สามสิบนาที เดี๋ยวเราจะมานึ่งกัน จะเอาพิมพ์แบบนี้ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไป ปึ๊บ พอ แล้วก็ ทาน้ำมันให้ทั่วนะจ๊ะ นี่ทั่วแล้ว หอม เซ็ตตัวเรียบร้อย เดี๋ยวเรามา เอาใส่พิมพ์กันโอ้ ดูดิ เนื้อเนียนมากจ้ะ นี่ เนียนมากจ้า เดี๋ยวเราเอาไปนึ่งกัน น้ำเดือดพอดีเลย โอ้
มาถึงตอนนี้แล้วเราก็แบบเออลืม ลืมที่จะเอาฟอยล์อะปิด เพราะว่าถ้าเกิดมีน้ำหยดลงไปใช่ไหม หน้ามันก็จะไม่สวย แล้วมันก็จะมีน้ำปนอยู่นะ เอาฟอยล์ทำอาหารนะมาคลุม ไม่ต้องเจาะนะ คลุมไปเลย แล้วก็ใส่ไปนึ่งต่อเลยประมาณ
นึ่ง
สี่สิบ นาที
อุ๊ย ร้อนไหมเนี่ย ร้อนนะ อู้ อุ้ยฟูมาก เช็คดูสิ โอ้ สุกค่ะ สี่สิบนาที โอ้ เยอะมาก โอ้ มาดูกันสิว่าจะเป็นยังไงข้างใน เอาออกยังไงดี ปั๊บ นั่นแหละ โอ้ ว้าว หอม เดี๋ยวเรามาตัดกัน มันจะเป็นยังไงเนี่ย ให้มันสวยๆอ่ะ อ่ะ ตรงนี้ก่อนแล้วกันเนาะ ชิมก่อน โอ้ อืม เด้งเด้งดึงดึง อุ๊ย เด็กกลับมาจากโรงเรียนพอดีเลย เดี๋ยวให้เด็กมาชิม เพราะว่าอันเนี้ยเราตั้งใจทำให้ลูกนะจ๊ะ แบบนางชอบกินแบบหมูยอไก่ยออะไรเงี้ย อืม อืม น่ากิน น่ากินมากเลย เดี๋ยวขอชิมก่อน อืม อร่อย อืม เดี๋ยวเรียกเด็กมากิน จุน จุนกับป่ามาชิม มา มาชิม มาชิม
อะไรอะไร อะไรอะ
หมูยอ โห ทำไมเลอะอย่างนี้อะ ร้อนร้อน นะเนี่ย อร่อยไหม อร่อย อุ้ย ลูกบอกอร่อย แสดงว่าผ่าน เค็มไหมอะ แม่ว่าเค็มนิดนึง ไม่เค็มหรอ อร่อยไหมคะรับ
แม่ทำเป็นก้อนชีสดินี่ก้อนชีสมันจะโอ้ตัวนี้จะเป็นอย่างสุดนี้
อืม อืม อร่อย ลูกบอกว่าไม่เค็มแต่ความรู้สึกเราอะ เค็มนิดนึง ก็ไปลดแบบ อ่า ผงปรุงรสเนาะ ลดผงปรุงรสลงเหลือสักหนึ่งช้อนโต๊ะก็พอ อืม อร่อย ใช้ได้เลยสูตรเนี้ย เดี๋ยวจะ แบ่งใส่กล่อง มีห้ากล่อง อืม โอ้ยควันดูดิ อุ้ยร้อน อร่อย อืม เดี๋ยวจะให้เขาเย็นตัวลงแล้วเก็บใส่กล่อง เอาไว้ทำกับข้าว นี่หมูยอของฉัน มาตำส้มตำ
ขอหลบหน่อยเอามากี่อันนะ
นี่เห็นไหม
อืม
ไม่ต้องติ๊กกาว
อร่อย
เอาลองดู
เฮ้ยจนมาแตะนี่เร็ว
ลองเลี้ยงดู
อืมถูกตัวถูกหน้ายายจวบเสียตายายจวบ
ทุกคนบอกว่าไม่เค็มแต่ว่าเราว่าเค็ม แต่ตำส้มตำแล้วอร่อยเราอยากเนาะ อืม อร่อย